เรามาอยู่กับ Block Spin ครับ ครั้งที่แล้วผมอัดเกมอะไรไม่รู้ มาเล่นกันครับ เราขอปรับเสียงก่อน <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย เอาล่ะ ถ้าผมมีเงินเมื่อไหร่ผมก็ซื้อกล้อง ใช้โทรศัพท์ <coughs> คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อย ไม่ได้เล่น นานเดียว
เอาของแม่มาใช้เหรอ
จะ ผมว่าข้างหลังผมไม่เป็นมิตร หิวเงินช่วงนี้หิวเงิน โหขับรถออก เอาไปไหนไปไหนไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดีเซล เฮ้ เฮ้ เรียบร้อย โอ้แหลกแหลก ผมไม่ตัดต่อนะ ต้องจ้างคนตัดต่อ อาจจะได้ยินเสียง <coughs> แหบๆแล้วก็ฝนตก ซ่าซ่าหน่อยนะ อุ๊ย อุ๊ย เอาแล้วไง โคบา
ฮะก็ไม่ตอบ
มานี่ดิ อ้าว เรียบร้อย โอ้ ท่อแป๊บโอ้โห ตอนนี้ผมจนมาก ผมเอาไปสุ่มกล่องทองกับสุ่มกล่อง ไอ้นี่หมดแล้ว ก็เลยไม่มีเงินต่อทุน ร้านบังโคตรดีเลยนะ เติมได้นะครับ ร้านบัง ผมโปรโมทบังครับ ผมชอบบัง ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ ไปซื้อของบังได้นะ Facebook โอบัง
มันก็มาซุกเนี่ยน่ะตื่น นินทาไม่ได้
อุ้ยยา หามัน เก็บมันหน่อยดิ
อะไร
ถังน้ำมันแม่งเยอะจังวะ
เธอพูดกับฉัน บอกกินแล้วตั้งแต่เมื่อคืน เอวเธอหายไป
กล้องอาจจะไม่ชัดหน่อย โหแม่งไม่พังสักทีเสกรถกลับ กูตายเองไอ้เหี้ย โอ้ผมเลื้อนไปทั่วนะ ก็ไม่มีอะไรทำอ่ะคลังผมก็โล่งเลย อุ๊ยมาแตง อุ๊ยแหลกแหลกแหลกกระตุกกระตุก จะไปพังมาแตงเลย มีแค่ถังเดียวซะด้วย ผมรู้สึกมันน่ารำคาญ พังยัง <coughs> โอ้ยเนี่ยน่ะ อย่าไปหาเล่นกันนะครับ หรือจะเล่นกันก็ได้นะ บั๊กเยอะชิบหาย Block Spin ครับ ผมไม่เข้าแก๊งหรอกนะฮะ เอ้ารถกู โหลืมล็อกรถ ไอ้ไว้ไม่ได้แดกโดนกูแน่ เฮ้ยไวจังวะ ก็เลยเฮียระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด เฮ้ย ฮะ แตก ดูดิเขียวเตอะเลย โอ้ปลาหมดทำไมก็ไม่รู้อยากได้กะลาตา เกมนี้เรียกว่ากะลาตา ก็คือระเบิด อุ้ย ATV หาย จะรอให้ AirDrop มา คือ เพิ่งเริ่มทำคลิป ไม่มีการโดเนทไม่มีการอะไรทั้งนั้น เฮ้ย นั่นไงเจอแล้วโอ้โห มาดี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  มาดีมาดีอย่า จากเสือกว่าโป้ง ช็อต เฮ้ยใครเล่นปืนใครเล่นปืน ไอ้เชี่ยนี่เล่นปืน เฮ้ย โปปะเนี่ย เชี่ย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  แม่งไม่ได้ว่ะ G3 ปืนล่องหนปืนบั๊กไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยเลยเกม เอาไอ้นี่อยากหาเรื่องมึงออกมาดิกูจัดให้ โอ้ทีนี้ไม่ออกโอ้แหลกแหลกว่ะกระตุกที่ไหนวะ ช็อตดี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 เจ้าหาพ่อคนนั้นอะเลื้อนหมดเลยทั้งเกมอะกูเลื้อนหมด ต่อยหาพ่อหาแม่หาป่า หาป้าหายายหาปู่มึงเหรอ โอเคคำหยาบไม่เล็กน้อยแล้วนะเยอะชิบหาย เอาสัก15 นาทีพอเดี๋ยวคนดูเบื่อ ผิดกันนะ ปิดกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหล็อกตัวปะเนี่ย โอ้โหไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละ โปครับเฮียโปโป โปโปเกือบ ดูเลือดกูดิ เลือดกูเหลือแค่เนี้ย เกือบแล้วแล้วกูก็มาตั้ง กล้องใหม่อีกเนี่ย แม่งใช้โปรอะฝีมือแม่งกาก เดี๋ยวดูนะโปรบางคนฆ่าแล้วมันจะบินไปบนฟ้า มึงดูไอ้นี่ด้วยว่ามันบินหรือเปล่า ถ้าบินอ่ะชิบหาย ไปรถกู โอ้ยเชี่ยนี้โปรฝีมืออย่างกากอะก่ำมาก น่าจะโทรศัพท์อะ เอ้าออกอู้ป๊อตว่ะ ย่อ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 เอาย่อเอาย่อ เอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อไปดิ ไม่สนครับ <coughs> ขออภัย เมื่อกี้กินเป๊ปซี่เยอะไป กับโค้กนะ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ <coughs> ยางรถกู ผมว่าจะมีคนดูสักคนน่ะนะ โหเงินไม่พอ <sighs> อุ้ยรถแดงว่ะ ฟอร์ด พูดผิด ก็นึกว่าฟอร์จูเนอร์ เอ้า เอ้า เฮ้ย มึงลง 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 โอ้ย ซองว่ะ ชิบหายแล้วไงท่านผู้ชม ไปแล้ว ไปไหนอ่ะ ถ้าจังหวะนั้นผมฆ่าได้นะ มันตายนานแล้ว ออกเกม ออกเกมไปดิ นี่ซื้อผมครับ ผมคุม โอ้ย เดี๋ยวคนเดียวแล้วว่ะ โอ้ย นู่น ขี่อะไรวะ โมตาไซค์ว่ะ เวล22รถพังง่ายมากเลยแค่ความทนทาน500เอง ไม่รู้มันแฮกหรือเปล่านะ แฮกธนาคาร <coughs> ให้ทาย คอมเมนต์มาใต้ล่าง ใครให้ทายว่าผมอายุเท่าไหร่ เน็ตกาก โอ้ เน็ตอย่างกลางเลยอ่ะ ขายอะไรไอ้หนุ่ม ไอ้เชี่ยมดูมันขายรถตัวเองอ่ะ มึงคิดดู <laughs> กูจะว่า ถ้ามันฝากเงินไม่ทันคือจบนะ คือเงินตกหมดเลยนะ 1,000 กว่า หรือ 2,000 นี่แหละ แม่งขายรถตัวเองอะ ไม่โง่ขนาดไหนวะ เมื่อกี้มันน่าจะฝากไม่ทันอะ แม่งรอรีเลือด ไหนดูหน้าตาหน่อยดิ ฝากกดติดตามด้วย ผมจะเอาเงินไปกินข้าว ก็เลยมา 15 นาทีเป็น 16 นาที อ่ะ ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะ ลาก่อน ท่านผู้ชม